กระหังโหด ณ บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกอยู่แทบจะท้ายหมู่บ้าน มันเป็นเรือนหอและเรือนพักใจของหญิงชายวัยหนุ่มสาวคู่หนึ่ง เนื่องจากฝ่ายหญิงเป็นคนจน ไร้ที่ทางและทรัพย์สิน ทำให้พ่อแม่ฝ่ายชายไม่ชอบขี้หน้า หลังจากนั้นจนสามารถแต่งงานกันได้ พ่อแม่ฝ่ายชายจึงเจียดเอาที่ดินผืนเล็กๆให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน และตัดฝ่ายชายออกจากกองมรดก ด้วยความรักที่มีเพียงความจริงใจต่อกันเป็นที่ตั้ง ทำให้ทั้งคู่ไม่ยี่หระต่อความยากลำบาก ครองคู่ช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็ง กระทั่งครอบครัวฝ่ายชายยอมรับ หาเงินซื้อที่ดินผืนเล็กๆ ติดกับบ้านของตน ทำไร่ทำสวน ปลูกผักผลไม้ไว้ขาย แรกๆครอบครัวฝ่ายชายบอกให้พาเมียกลับไปอยู่ที่บ้านได้ แต่ทั้งคู่กลับปฏิเสธ บอกว่าจะขอสร้างครอบครัว สร้างฐานะด้วยตัวเองทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่จะยกให้ ถึงเวลาเมื่อไหร่เขาจะจัดการเอง แต่ตอนนี้ขอดิ้นรนกันเองก่อน กระทั่งสามปีผ่าน ฝ่ายหญิงท้องลูกคนแรก พ่อแม่ผัวยิ่งเร่งเร้าให้กลับไปอยู่เสียด้วยกันที่บ้าน เพื่อความสะดวกในหลายๆอย่าง นั่นเองทั้งคู่จึงยอมแต่โดยดี เพราะมันจะได้ผลดีกับทั้งตัวของพวกเขาเองและเด็กในท้อง แต่ฝ่ายชายยังคงไปกลับบ้านหลังนั้นทุกวัน เพราะจะต้องจัดการกับเรื่องสวนไร่นาที่ลงมือทำ วันนี้พี่อาจจะต้องนอนที่นู่นนะ เมื่อกลางวันพี่เห็นรอยหมู มันลงมากินข้าวที่ปลูกไว้จนเละไปเป็นเทือก คืนนี้พี่จะดักยิงมัน ก่อนที่พืชผักของเราจะเสียหายไปมากกว่านี้ อย่าเลยพี่ ฉันท้องอยู่ ไม่อยากให้พี่ทำบาป มันจะตกไปถึงลูกเราได้นะ โบราณเขาถือ นั่นนะสิ นางจันได้ยินลูกชาย นามว่าไอ้สม และลูกสะใภ้ที่ตอนแรกนางไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้รักหมดใจ ถกกันเรื่องนี้ก็เอ่ยปากบาง นางสนับสนุนความคิดของลูกสะใภ้ทุกทาง เมียเองกำลังท้องกำลังไส้ จะไปฆ่าสัตว์ให้มันบาปทำไม หาทางไล่ไปก็พอแล้ว และถ้าหากมันหาทางไล่หาทางป้องกันไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันกินไป ถือเสียว่าทำบุญ ไอ้สมมองหน้าแม่และเมียสลับกัน ก่อนถอนหายใจยาว พยักหน้าเนิบ ตกลง ฉันจะลองหาวิธีไล่มันดู ปืนถ้าจำเป็นต้องยิง จะยิงขึ้นฟ้าขู่เท่านั้น เมื่อเห็นแม่และเมียสบายใจ ไอ้สมจัดการสะพายย่าม ซึ่งบรรจุห่อข้าวขึ้นบ่า และบ่ายหน้าเดินลัดทุ่งตรงไปยังบ้านหลังน้อยของตัวเอง กว่าจะไปถึงก็เป็นเวลาเข้าใต้เข้าไฟพอดี ไอ้สมจัดการจุดตะเกียงลานที่แขวนอยู่ยังเสาบ้านทั้งสองฝั่งเพื่อให้ความสว่าง เสร็จแล้วนั่งลงกินข้าวกินปลา พลางเหม่อมองไปยังทิวเขาป่าไม้ แล้วไร่ผักไร่นาของตนและชาวบ้านที่ดำมืดด้วยม่านกำมะหยี่ เหตุใดกันวันนี้มันจึงรู้สึกใจหวิวแปลกๆ บรรยากาศที่เคยเห็นเคยสัมผัสมาแล้วเป็นปีสองปี เมื่อครั้งอยู่กับเมียที่นี่ ทำไมวันนี้มันน่ากลัวนัก ข้างบ้านห่างออกไปไม่ไกลนัก เป็นคลองส่งน้ำสายหลักของหมู่บ้าน ไอ้สมคิดว่าหลังกินข้าวเสร็จจะไปลงข่ายดักปลาเอาไว้เพื่อฆ่าเวลา และอย่างน้อยก็จะได้กับข้าวสำหรับให้แม่ทำพรุ่งนี้ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเขาที่ตลาด รู้อยู่ว่าแม่และเมียไม่ให้ทำบาป เพราะกลัวตกนรกหมกไหม แต่การทำมาหากินมันเป็นเรื่องจำเป็นของมนุษย์ สำหรับไอ้สมแล้ว การปล่อยให้ปากท้องของครอบครัวอดอยาก นั่นต่างหากคือนรกที่แท้จริง หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น ไอ้สมนั่งหอบเหนื่อยอยู่ที่ริมคลองพอให้หายเหนื่อย ก่อนจะเดินกลับบ้านหลังน้อย จังหวะนั้นเกิดลมวูบใหญ่พัดที่เหนือหัว ราวกับมีนกตัวใหญ่บินโฉบผ่านไป พอเงยหน้ามองจึงทันเห็นว่าเป็นเช่นนั้นจริง นกประหลาดรูปร่างแปลกตาและมีขนาดใหญ่ร่อนลงยังสวนผักของลุงช่วย ชาวบ้านที่รู้จักกัน แสงตะเกียงวับแวมทำให้รู้ว่า คืนนี้ลุงช่วยก็มานอนเฝ้าไร่เช่นกัน คงประสบปัญหาเกี่ยวกับหมูป่าที่ลงดอยมากัดกินทำลายพืชผัก เช่นเดียวกับมันกะมัง เพราะร้อยวันพันปี น้อยมาก ที่จะเห็นลุงช่วยยอมทิ้งบ้านมานอนอยู่กลางไร่แบบนี้ ยังไม่ทันได้ทำอะไร เสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวและเจ็บปวด ก็แว่วมาจากกระท่อมของลุงช่วย มันเป็นเสียงของเจ้าตัวแน่นอน ไอ้สมสับเท้าวิ่งตรงไปที่นั่นทันที เพราะเกิดเป็นห่วง ตลอดเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ลุงช่วยมีบุญคุณกับมันและเมียมาโดยตลอด พอไปถึง ภาพที่เห็นเล่นเอาไอ้สมถึงกับตาเหลือก ลุงช่วยกึ่งนั่งกึ่งนอนพิงผนังกระท่อม ร่างกายโชกเลือด สีหน้าหวาดหวั่น โดยมีปีศาจที่ลักษณะทางกายภาพคุ้นตา ยืนคั่นกลางระหว่างมันและลุงช่วยเอาไว้ ไม่ผิดแน่ นั่นมันกระหัง ละลุง ลุงช่วย ฮ่า ทันทีที่ไอ้สมร้องทักลุงช่วยโดยไม่ตั้งใจ กระหังร้ายก็หันมา แยกเขี้ยวใส่มัน เหมือนจะพุ่งเข้าโจมตี ไอ้สม หนีไปเร็ว แต่เหมือนจะช้าไปเสียแล้วกระหังหันมาจ้องเล่นงานมันแล้วอย่างแน่นอน แยกเขี้ยวกางแขนกางขาเตรียมกระโจนเข้าใส่ ไอ้สมได้สติคว้าเอามีดพระขอด้ามยาวที่พาดอยู่ตรงเสาใกล้ตัวขึ้นมาตั้งท่าซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่กระหังร้ายกระโจนมาถึงร่าง ไอ้สมยกพระขึ้นกันหันคมเข้าใส่ นั่นเองกระหังถึงกับแหกปากลั่นจากความคมมันเกิดจากที่ลุงช่วยมันฝนมันลับทำให้พระเล่มนั้นเฉือนตัดเนื้อหนังมือข้างหนึ่งของมันจนฉีกออกเลือดสาด เสร็จกูละมึง ไอ้สมไม่รอช้าจังหวะที่กระหังเซถลาตั้งท่าจะหนีมันฟันฉับใส่กลางหลังอีกหนึ่งทีคมพระจมเข้าไปในเนื้อเกือบครึ่งฝ่ามือ กระหังร้ายร้องลั่นกระโจนลงจากบ้านไปโดยมีพระคาเอาไว้แบบนั้นเสียงวิ่งลุยปากแสกสากห่างออกไปปะปนกับเสียงร้องโหยหวนที่สุดก็เงียบลง เออเออโอยโอย ลุงช่วยร้องครางออกมาเลือดสดๆที่ทะลักไหลออกมาจากบาดแผลถูกกัดตรงต้นแขนและช่วงท้องกับหน้าอกสร้างความเจ็บปวดแทบแดดิน ไอ้สมพยุงกายขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นให้ขี่หลังวิ่งสุดชีวิตกลับเข้าหมู่บ้านซึ่งไม่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่ตรงไปยังบ้านของผู้ใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ เวลาต่อมาลุงช่วยถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลโดยผู้ใหญ่บ้านจัดรถไปส่งเป็นการเร่งด่วน เกิดอะไรขึ้นกับตาช่วยฮะไอ้สมใครหรือตัวอะไรทำร้ายแกเขา กระหังผู้ใหญ่ลุงช่วยแกโดนกระหังทำร้าย คำตอบที่สมบอกผู้ใหญ่บ้านเล่นเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนิ่งอึงอ้าปากค้าง กระหังอย่างนั้นหรือ กระหังเนี่ยนะหมู่บ้านแห่งนี้เคยมีเรื่องแบบนี้ที่ไหนกัน แรกทีเดียวหลายเสียงไม่เชื่อถือในคำพูดของมันแต่ละคนมองว่าไอ้สมนั่นแหละที่ทำร้ายลุงช่วยจนเจ็บหนักแต่ไอ้สมก็พิสูจน์ตัวเองด้วยการพาแกไปดูยังสถานที่เกิดเหตุ บนกระท่อมของลุงช่วยมีคราบเลือดเปื้อเกิดกลางอย่างน่าสยดสยองแต่ที่สยดสยองยิ่งขึ้นไปอีกคือสีของเลือดสองกองที่ต่างกัน เลือดสดๆสีแดงฉานไอ้สมบอกว่าเป็นของลุงช่วยซึ่งมันเปลือยอยู่แถบผนังกระท่อม ส่วนที่กองอยู่ตรงปากประตูและลากยาวเป็นทางลงไปจากบ้านเป็นสีดำข้นขากเหมือนจะเป็นเลือดเน่าซ้ำยังส่งกลิ่นคาวคลุ้งมากกว่าเลือดปกติทั่วไป นี่ละเลือดของกระหัง กองนี้ตอนที่มันพุ่งเข้ามาชนมีดส่วนนั้น ไอ้สมชี้ไปยังเลือดที่สาดกระจายเป็นทาง เกิดขึ้นตอนฉันฟันมันและพระติดหลังของมันไป จากที่เห็นนั่นเองพวกที่ไม่อยากจะเชื่อถือคำพูดของไอ้สมจึงไม่มีข้อโต้แย้งแต่ก็ยังไม่พูดแบบเต็มปากเต็มคำว่าคอยตาม ไอ้สมพาชาวบ้านและผู้ใหญ่ตามรอยเลือดที่สาดเปื่อไปตามยอดผักในไร่กระทั่งมันขาดห่วงหายไปก่อนถึงคลองการตามรอยหาเบาะแสจึงสิ้นสุดลงแค่นั้น ทุกคนกลับมารวมตัวกันที่บ้านของผู้ใหญ่อีกครั้งนั่งปรึกษาหารือกันจนกระทั่งดึกดื่นถึงแยกย้าย ไอ้สมกลับไปที่บ้านก็พบครอบครัวกำลังนั่งรอด้วยการกระวนกระวายพอได้เห็นหน้ามันก็ไต่ถามกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้สมเป็นคนประเภทพูดน้อยจึงเล่าให้ฟังเพียงไม่กี่คำแล้วขอตัวไปอาบน้ำนอนบอกว่าเหนื่อย ประมาณตีสองคืนนั้นขณะที่ทั้งบ้านกำลังอยู่ในภวังค์หลับไหล เสียงครึกคึกแกกกรากที่ดังอยู่บนหัวนอนปลุกให้ไอ้สมลืมตาขึ้น คราวแรกมันคิดว่าตัวเองอาจหูแว่วหรือฝันไปแต่ยังไม่ทันได้ล้มตัวลงนอนเสียงประหลาดที่ว่าก็ดังขึ้นอีกฟังดูแล้วมันเหมือนกับว่ามีตัวอะไรบางอย่างกำลังพยายามใช้เล็บตะกุยงัดฝาบ้านและหน้าต่างตรงหัวนอนเข้ามา เฮ้ยหรือว่าไอ้เวรเอ้ย ไอ้สมคางออกมาเบาๆขนหัวตั้งแบบยังไม่อยู่ หัวนอนของมันและเมียอยู่ชั้นสองของบ้านเช่นเดียวกับของพ่อแม่ฉะนั้นจะเป็นตัวอะไรได้เล่าที่สามารถปีนก่อตะกายในความสูงที่ห่างจากพื้นเกือบสามเมตรถ้าไม่ใช่กระหังตัวนั้น ไอ้สมสะกิดปลุกเมียด้วยอาการแผ่วเบาเธอตื่นขึ้นมาก็เอามือปิดปากและค่อยๆพากันออกจากห้องไปด้วยความเงียบเชียบที่สุดระหว่างนั้นหูก็แววเสียงแกรกกากดังถี่ยิบ มันตรงไปที่ยังห้องพระคว้าเอาปืนของพ่อที่แขวนไว้ข้างฝาแล้วกลับไปที่ห้อง เสียงแกรกกากที่ว่ายังดังอยู่และดูเหมือนความพยายามของกระหังจะสำเร็จไปแล้วนิดหนึ่งเสียด้วยเพราะฝาบ้านแผ่นหนึ่งเผยออกแล้วในเวลานี้ ไอ้สัตว์ ไอ้สมคำรามในลำคอจ่อปากกระบอกปืนไปยังรอยแยกนั้นจังหวะที่มันขึ้นนกเสียงดังแกรกผู้ที่อยู่ข้างนอกก็พลอยนิ่งไปด้วย เปรียง ทันทีที่ลั่นไกกระหังร้ายก็แผดลั่นด้วยความเจ็บปวดเสียงมันหล่นลงกระแทกผืนได้ยินชัดถนัดหู ไอ้สมเปิดหน้าต่างพรวดแล้วเล็งปืนไปยังลานข้างบ้าน กระหังร้ายกำลังพยายามคลานหนีมันไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนั้นไปได้ ตายห่าไปซะเถอะมึง เปรียง กระหังร้ายร้องลั่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ไอ้สมจะเห็นว่ามันนอนแน่นิ่งไม่ไหวติง เสียงปืนที่แผดขึ้นสองนัดปลุกคนที่เหลือในบ้านแล้วหลังอื่นๆในละแวกให้ตื่นขึ้น และเมื่อถามไถ่จนรู้เรื่องความจริงที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำหลายคนถึงกับผวา ชายแปลกหน้าเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยสักนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่ลานข้างบ้านของพ่อแม่ไอ้สม บาดแผลที่กลางหลังมีทั้งรอยมีดและรูโหว่ขนาดฝ่ามืออันเกิดจากกลุ่มกระสุน แต่ที่ทำให้ทุกคนที่เห็นสยดสยองคือท่อนล่างมีลักษณะไม่ใช่ของมนุษย์ที่ก้นมีหางขนาดใหญ่โผล่ออกมาและแขนทั้งสองข้างยังมีร่องรอยของผิวหนังที่แผ่หราบางๆลักษณะเหมือนปีกชัดแล้วว่าชายปริศนาผู้นี้เป็นกระหังที่ทำร้ายลุงช่วย และมันคงกลับมาแก้แค้นที่ไอ้สมสร้างบาดแผลให้มันถึงสองครั้งแต่คงผิดไปนิดเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้สมเป็นคนประเภทพอเลือดขึ้นหน้าก็บ้าสุดกู นั่นเองอวสานของปีศาจร้ายจึงมาถึงอย่างง่ายดาย ข่าวลือเรื่องไอ้สมสามารถจัดการกระหังได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ว่าชายผู้เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจนี้เป็นผู้ใด แต่มีหลายคนสันนิษฐานเอาจากรอยสักทั่วทั้งตัวที่เห็นว่าคงเป็นพวกเล่นของแล้วเกิดผิดครูชีวิตจึงจมดิ่งอยู่กับนรกจนวาระสุดท้ายเช่นนี้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ กระหังโหดขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ